หลังจากที่ผมเข้าเกมมาผมก็ได้พบกับกิจกรรมใหม่ skin ฟรีเซอร์ไพรส์สิ้นปี แน่นอนอยู่แล้วครับว่าในตัวกิจกรรมก็ต้องมี skin ให้เราลุ้นมากมาย พอผมเข้ามาในกิจกรรมผมก็ได้รับจดหมายผู้เล่นคนสำคัญ ถึงชาว RoV ทุกท่าน ขอขอบคุณที่อยู่กับเรา RoV มาเสมอ เราขอมอบกล่องสุดพิเศษให้ชาว RoV เพื่อส่งท้ายปี รางวัลในกิจกรรมนี้จะส่งไปในกล่องจดหมายของเรานะครับปึ๊บแล้วของรางวัลก็จะถูกส่งมาในกล่องจดหมายของเรานะครับ และเราก็ได้กล่องมาแล้ว มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องเซอร์ไพรส์สิ้นปีกัน ช้าก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะมาเปิดกล่องนี้ใครที่อยากรับชมคลิปเต็มก็สามารถติดตามใน YT ผมได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ YT ไว้หน้าโปรไฟล์นะครับ มาครับไปดูกันว่าเราจะได้อะไร อ้าวมันจะได้กล่องแบบนี้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยมาครับมาครับเอาใหม่เมื่อกี้ take แรก มาครับไปดูกันเราจะได้อะไร
天は高く鳥の飛び回るに任せ、海は広く魚の飛び跳ねるに任す。
คือผมอยากจะบอกว่าผมมี skin เรียวมาแล้วอะเนี่ย skin นี้อ่ะคือผมมี skin นี้แล้วไงผมไม่ได้อยากได้ skin อื่น คือปกติผมจะเล่นเรียวมาก็เล่นแต่ skin นี้ไงผมก็ไม่ใช่ main เรียวมาอะไรผม main หยานะเข้าใจปะ แต่ดูไปดูมา skin นี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยากุซ่าเรียวมะซามูไรเรียวมะทุกคนจะเลือกอันไหน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมารีวิว skin ซามูไรเรียวมะและยากุซ่าเรียวมะมาครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยากุซ่าเรียวมะก่อนเลยนะครับยากุซ่าเรียวมะจะไม่มีท่า warp นะครับส่วนซามูไรเรียวมะก็จะมีท่า warp นะครับก็ skin ซามูไรมันราคาตั้ง4หลักเลยนี่ ต่อไปจะเป็นการโจมตีปกตินะครับ skill ตัวของ skin ยากุซ่าเรียวมะสำหรับผมก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เลย ต่อไปจะเป็น skin ซามูไรเรียวมะนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับ skin นี้ ต่อไปจะเป็น skill หนึ่งนะครับ เริ่มจาก skin ยากุซ่าก่อนเลย ต่อไปจะเป็น skin ซามูไรนะครับ เราก็จะไปต่อด้วย skill 2นะครับ คือพูดตามตรงผมชอบเสียงของ skill 2ยากุซ่ามากเลยนะครับ ไปต่อที่ skin ซามูไรกันครับ skill 2ของ skin ซามูไรผมชอบตรงตัวหนังสือมากเลยมันเท่มากเลยนะสำหรับผมเนี่ยมาต่อที่ skill สุดท้ายกันได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับไม่ได้แย่เลย ไปต่อที่ skin ซามูไรกันครับ สำหรับ2 skin นี้นี่ผมเลือกไม่ถูกนะว่า skin ไหนสวยกันเนี่ยใครที่ชื่นชอบ skin ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมเอ่ย RoV มีกิจกรรมใหม่เซอร์ไพรส์สิ้นปีเข้ามารับกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ